สวัสดีครับ สหายดนตรีมิวสิคครับผม ขออนุญาตปล่อยงานเก็บอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ใครที่ ชอบสภาพนางฟ้าเลย ชอบงานเก็บสะสมนะครับผม ถาม รุ่นนี้จะเป็น MW สามสิบ นะครับผม สวย คนเล่นวินเทจรู้กันดีนะครับ โอเค ตัวนี้ สวยมากนะครับผม ขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟัง ตัวนี้เป็นงาน handmade นะครับผม อ่า จริงๆกะว่าจะใช้สายเบอร์สิบเอ็ด สายเบอร์สิบเอ็ดมันหมดก็เลยขึ้นเบอร์สิบให้แต่จริงๆเล่นเบอร์สิบแบบกำลังดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเจ็บนิ้วใช้แรงกดเยอะนะครับผม สวยนะตัวเนี้ย อ่ะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากได้งาน handmade สวยๆเอาไว้เล่นเอาไว้เก็บสะสมนะครับผมอินเลเปลือกหอยหกเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ อ่ะ อ่าผมให้ดูสภาพก่อนคือจริงๆมันก็ไม่มีตำหนิอะไรหรอกมันเต็มที่จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองนะครับผม ผมให้ไล่ดูตามนี้เลยนะครับผมสภาพนางฟ้านะครับตัวนี้ ใคร ช้าอดแน่นอนครับตัวนี้ ถือว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยหลายๆท่านก็หากันเยอะนะครับผม คอไม่มีริ้วรอยเลยคอจะเป็นลายไม้มะฮอกไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนเผื่อผมอาจจะไม่เห็น <laughs> ลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นนะครับผม อ่ะนี่ลายไม้โหด โรสวูดสวยๆนะครับผมเต็มที่จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองนะครับผมกีตาร์นอนกล่องครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะ อ่ะรอยอะไรไม่รู้อ่ะดูแล้วกันนิดหน่อย อย่าไปซีเรียสนักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> กีตาร์มือสองมันก็ต้องมีริ้วรอยกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวลงให้สภาพนางฟ้าเลย MW สามสิบ นะครับ Japan ตัวเนี้ยเดิน abalone รอบตัว ชอบมากเลยจริงๆตัวนี้ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แนะนำนะให้เอาไปหาสายดีๆใช้หาพวก D'Addario Elixir ก็ได้จริงๆผมจะเปลี่ยนสาย Elixir ไปเลยเดี๋ยวมันก็จะราคามันจะสูงขึ้นไปอีกผมไม่อยากเปลี่ยนเดี๋ยวให้ลูกค้าเอาไปต่อยอดเอาเองแล้วกันสายตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายธรรมดาเป็นสาย เบอร์สิบนะครับผมเล่นแบบนิ่มๆมือถ้าใครชอบเนื้อเสียงดุดันหน่อยก็เอาไปขึ้นเป็นเบอร์สิบเอ็ดแล้วกันนะครับผมพวกนี้ก็จะเดิน abalone รอบตัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยนะตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยข้างหน้า ตามนี้เลยนะครับผม ไร้ริ้วรอยนะครับคุ้มตัวนี้คุ้มมาก ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทปิดได้เลยแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมรายละเอียดผมลงไว้ให้ในรายละเอียดเรียบร้อย บางท่านนะชอบถามหาคลิป คือผมอยากให้อ่านรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ชอบถามว่าราคาเท่าไหร่ค่าส่งยังไงอะไรยังไงทุกอย่างผมทุกอย่างเลยผมลงไว้ให้ในรายละเอียดหมดเลยเวลาผมลงขายของอ่ะผมจะลงรายละเอียดไว้ให้หมดเลยคลิปก็มีแต่ถามบางท่านถามไม่ไม่อ่าน บางทีถ้าผมไม่ตอบก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> โอเค อู้เสียงดีมากตัวเนี้ย คุ้ม สนใจปิดได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม